เสียให้ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ใช่จะมาด่าใครนะ แต่ว่าจะมาชมน้องคนหนึ่งอ่ะ ที่ใส่เสื้อฟ้าแล้วก็ถือถ้วยเหลืองน่ะ ไปกดซอสเล่นตามร้านแม็กน่ะที่บอกว่าโอ้โหอีดอกกูไม่พอใจนะ มึงให้ซอสกูมาแล้วทำหน้าไม่พอใจคือมึงเป็นบ้าอะไรอีชะนีสัตว์คิดว่าทำตัวถ่อยแล้วเท่เหรอ โอ้โห เจอหน้ามึงนี่ใกล้ๆนี่กูจะจับหัวมึงนี่กระแทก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 กับเคาน์เตอร์ร้านแม็กนี่อีดอก เก่งจริงอะไรจริงลูกชิงหมาเกิดอีสัตว์โอ้โห อย่าให้เจอนะอีดอกจริงๆ สัตว์เสียตังค์ซื้อแม็กอันเดียวเนี่ยอีควายแล้วมึงทำตัวเหมือนกับว่ามึงเป็นเจ้าชีวิตเขาน่ะอีควายเป็นบ้าเหรอชีวิตมึงเนี่ยคือว่าอยู่ใต้ตีนคนอื่นมาตลอดไงอีสัตว์พอเสียตังค์แค่นี้เนี่ยอีหน้าหีเลยต้องการจะได้แบบโตชิบ้าเลยค่ะอีสัตว์นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตอีดอกทอง ไม่มีหรอกค่ะโลกนี้อีหน้าหีคนอื่นก็เหมือนกระจกเลยอีสัตว์มึงยิ้มให้เขาก็ยิ้มให้มึงมึงแลบลิ้นใส่เขาก็แลบลิ้นใส่มึงอีสัตว์อยากได้บริการดีๆเนี่ยมึงก็หัดทำหน้าดีๆด้วยอีควายเวลามึงขอรับบริการน่ะอีสัตว์จริงๆแต่คนอย่างมึงน่ะพูดอย่างนี้มึงคงจะไม่เข้าใจหรอกอีสัตว์เพราะขนาดมึงไปกัน3คนน่ะอีหน้าหียังไม่มีใครห้ามเพื่อนมึงเลย เพื่อนมึงยังไม่ห้ามมึงเลยกับนั่งอวยกันใหญ่กูอวยกันยิกๆนะอีสัตว์โอ้โหจริงและนี่เวลาที่มึงจะอยากได้อะไรดีๆจากคนอื่นนะดูตัวเองก่อนดูอะไรด้วยว่าเวลาที่มึงขอเขาน่ะมึงขอเขาด้วยสีหน้ายังไงเขาจะอีสัตว์เหี้ยโอ้โหเปลี่ยนด้วยกางเกงน่ะอีดอกใส่กางเกงบอลไปแดกแม็กอีสัตว์แล้วน่องอย่างลายเลยอีหนังหีไปตาย